เป็นไงบ้างมาร่วมงาน
โอ้ยตื่นตาตื่นใจนะคะ แบบทั้งผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อทั้งวายทั้ง girl มันละลานตาไปหมดเลยนะคะมัน สุดที่จะสรรหาแล้วนะคะความสวยความงามความหล่อความน่ารักอยู่ตรงนี้หมดแล้วทั้งประเทศค่ะ
อ่าจริงๆพอมาแล้วมันได้ inspire ใหม่ๆในการทำงานของเรา
อะไรนะคะ
พอมาแล้วมันได้ inspire ใหม่ๆในการทำงานของเราไหมครับ
พี่ว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับวงการนี้นะคะมันเป็นเรียกว่าของส่งออกในยุคนี้ก็แล้วกัน
อ่าอ่า
ว่าของเราอะสามารถส่งแบบนี้ออกนอกประเทศได้แล้วออกไปไม่อายใครด้วยค่ะ
อ่าด้วยความที่เราไปตาเหี่ยวมาเราคิดว่าเราอยากจะมาจริงจังแนวนี้มาเปลี่ยนรสชาติ
พี่ก็เคยทำมาบ้างแล้วนะครับพี่พระเอกมาในกองแล้วตอนนั้นเห็นว่าแล้วก็ทิ้งไปนานแล้วก็มีความรู้สึกเฮ้ยต้องกลับมา
อ่าอ่า
ต้องกลับมาเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่ว่าเรื่องอะไรไม่นานเกินรอหรอกค่ะเร็วๆนี้
แสดงว่ามีแล้วหรือว่า
มีแล้วเตรียมแล้ว
หรือว่าเริ่มแล้ว
จวนแล้วค่ะ
เอออะไรที่มันน่าสนใจที่สุดที่แกอยากลองเป็นปกติเราทำสหมา
จวน ที่ว่า ความสนุกสนานความท้าทายว่าถ้าเราทำ อะไรที่มันแปลกใหม่สำหรับชีวิตเราแล้วคนรับได้เราอาจจะเอาความรู้สึกของเราในยุคที่เราเป็นในยุคแรกตรงนั้นมาใส่ในละครเราเนี่ยเฮ้ยเด็กรุ่นนี้มันไม่เคยเห็นเว้ยเอ้ยเป็นเกย์รุ่นแรกเป็นยังไงเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเป็นยังไงวะ
เออ เออเออ
มาดูดีกว่า
แต่หลายคนมองว่าถ้าพี่ไก่จะเอาชีวิตตัวเองมาเป็น reference เพราะว่าของเราก็มีอะไรที่ผาดโผน
<laughs> มันต้องมีอยู่แล้วค่ะ
เออ
อันเนี้ย กำลังเขียนเรื่องอยู่ว่าเอาตัวเองเป็น based on story อยู่นะคะ
เออ
มันแต่มันก็ต้องเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยให้ให้เข้ากับยุคสมัยนะ น่าดูน่าดูน่าดู
อืมแต่อย่างในวงการวายหรือยูริมันแข่งขันกันสูงพี่ไก่กังวลตรงนี้ไหมหรือว่าต้องเตรียมแผนยังไงบ้าง
พี่ว่าการแข่งขันสูงมาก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 ไม่ว่าในบ้านเราหรือบ้านที่ไหนก็ตามเพราะฉะนั้นพี่ว่าของที่ดีของที่จริงอ่ะยังไงมันก็อยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นวายยูริหรือเป็นเป็นอาชายหญิงถ้าดีจริงใครๆก็ดู
อย่างตอนนี้เริ่มกระบวนการไปถึงไหนบท cast นักแสดงแล้วหรือ
บทบทได้ไปประมาณห้าตอนแล้วอ่าแล้วกำลังจะ cast นักแสดงวันนี้มาก็จะมาจิ้มว่าคนไหนคนไหน
อ๋อมาช็อปเหรอมาช็อปเหรอ
มาช้อปปิ้งค่ะ
อย่างเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างบนมันมีอะไรที่แบบว่าละลานตาที่แบบโอ้นี่
โอ้ยมันดูดีไปหมดเลยมันดูดีจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย ตะกร้าที่เอามาเนี่ยใส่ไม่พอ
อ่าคิดคิดว่ามันจะต้องถ้าเป็นของพี่ไก่เองพี่ไก่คิดว่าจุดขายวายของเราจะเป็นแบบไหน
พี่ว่าอาจจะไม่เหมือนคนอื่นอาจจะแปลกกว่าคนอื่นรับประกันตรงนี้ค่ะ
อืมอันนี้เราจะได้เริ่มเห็นเมื่อไหร่ครับ
ต้นปีได้ดูแน่
อ๋อแสดง
อ้า
ทำแล้วดิ
กำลังจะเริ่ม
อ่า
อ่า
แสดงว่าแสดงว่าได้พระตัดพระเอกนายเอกแล้ว
กำลังจะเริ่ม ยังเลย ขาดพระเอกนางเอกวันนี้มาช็อป
เอาวันนี้จะเอา วันนี้มา casting เหรอ
เออ casting ที่นี่เจอบ้างแล้วแต่ทีเนี้ยเขามีค่ายแต่ก็โอเคเราก็คุยกันได้แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็หาใหม่
อ่า อ่า
แม่คนเราเกิดทุกวันอ่า
เอออย่างในวายที่หลายคนพูดถึงก็คือ เอ็น ซี หรือฉาก love scene พี่ไก่มองมัน่เป็นยังไงบ้างกับตอนนี้ของซีรีส์วาย
ใช เอ อพี่ว่านะ ความเริ่มอยู่ที่ความเริ่มว่าเราจะเริ่มเอาแค่ไหน
ดำเนินเรื่องอ่ะ
อ่าเราจะเอาแค่ไหนแค่นี้หรือไปแค่นี้อยู่ที่เนื้อเรื่องอยู่ที่อะไรตรงนี้มากกว่าเพราะนั้นตอนนั้นมันคือสิ่งที่เสริมความสนุกความสวยงามให้มันเกิดขึ้นกับละคร
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มแค่นี้นะจบพอหรือมากกว่านี้ก็ทำได้
เออแสดงว่าต้นปีได้ดู
แน่นอนค่ะ
สามเดือนถ่ายเสร็จเลย
น่าจะเสร็จนะ
เออ
เฮ้ย นี่เดือนอะไรวะ
ใช่กันยานะตู
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ไก่พูดเอง
ต้นปีต้นปีต้นป
เอาต้นปีอ่ะมกราอ่ะกุมภา
ี ต้นไปนิดนึงอะไรเงี้ย
เอามกรากุมภามีนาเอาไตรมาสแรก
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฝากฝั่งในฐานะผู้จัดซีรีส์วายที่จะมาดูในเรื่องนี้
อ่าก็ฝากละครซีรีส์วายของไก่ด้วยนะครับว่าถ้าทำออกมาแล้วไม่ถูกใจก็อย่าว่ากันถ้าถูกใจก็ให้กำลังใจกันก็แล้วกัน
เออ
ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวทำใหม่
เออ
อ่า
พี่ไก่เขาถามเรื่องนึงเรื่องแม่ก้อย
แม่ก้อยเหรอก็คงมีอะไรที่อยู่
ที่โพสที่โพสขนาดนั้นน่ะ
ที่ที่มีอะไรอยู่ในใจนะคะแล้วก็คิดว่าคงถึงเวลาที่ผู้ใหญ่ออกมาพูดหรือให้เห็นว่าเราอยู่มาถึงตรงนี้แล้ว เราหายไปไหนเท่านั้นเองเข้าใจเราเข้าใจพี่ก้อยตรงนั้น
พี่ไก่ได้คุยกับแม่ก้อยบ้างไหม
ก็ได้คุยกันอยู่พี่ก้อยบอกว่าเฮ้ย ตัวตนฉันยังอยู่ไหมเนี่ยแก แล้วบอกอยู่ใครๆก็รู้จักพี่ก้อยใครๆก็รู้จักแต่บางคนมันจำไม่ได้มันไม่รู้จักก็ช่างมันเราทำให้เฉพาะคนที่รู้จักเราเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีความสุข
อืม
ใครไม่รู้จักเราแค่เดียวเอง
อืม
รู้จักเราแค่นี้ไม่รู้จักเราแค่นี้จบ
อืมแต่ในโพสต์ของแม่ก้อยเหมือน แม่ก้อยน้อยใจด้วยแล้วเหมือนน้อยใจแล้วไม่มีโอกาส
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีน้อยใจแล้วก็มีเสียใจเพราะฉะนั้นบอกพี่ก้อยเราต้องยืนให้ได้เรายืนมาตลอดชีวิตเราแล้วเราจะมาล้มทำไมอ่ะยืนสิ
อ่า เออ
ยืนต่อไป
อืมเพราะหลายคนมองว่าแม่ก้อยไม่เคยโพสต์ขนาดนี้
อะไรนะคะ
ไม่เคยโพสต์
ใช่ไม่เคยพี่ว่าเขาคงถึงที่สุดเขานะไม่งั้นเขาก็ไม่ออกมาขนาดนี้หรอกเพราะฉะนั้นสู้สู้พี่ก้อยเราต้องสู้สู้ไปด้วยกันค่ะคนอย่างเราต้องอยู่อย่างมีคุณค่า
แสดงว่าพี่ไก่ก็เคยเจอแบบแม่ก้อยเหมือน
เออเรื่องปกติ
พี่ไก่เจอมาก่อน
เจอมาก่อนเจอมาก่อนเจอมาก่อน
เออ เออ
มันเราต้องยืนอยู่ได้
เออ
ยืนอย่างมีความสุขแล้วทำสิ่งใหม่ๆสิ่งแปลกๆให้คนดูแฟนเรายังอยู่
เออ
ไม่ว่าจะเด็กหรือแก่หรือคนอายุใหม่เด็กรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็ยังพร้อมที่จะรอดูงานของเรา
อืม
สู้กันค่ะ
แสดงว่าพี่ไก่ก็ได้รับทราบปัญหาที่แม่ก้อย
ก็รู้มาบ้างค่ะ
มาตลอดตลอด
ใช่
และอะไรสาเหตุที่เขารู้สึกว่า มันทีเดียวเลย
อันนี้สาเหตุไม่รู้ รู้แต่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแต่ระเบิดนี่เราไม่รู้ว่าคืออะไร
อืมพี่ไก่ตกใจมาเห็นโพสต์
อ่า โอ้ยตกใจเลย <laughs> ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เอ
เออแกก็ไม่เล่าแกบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองอะถึงเวลาแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลาย
อืม อ่า ไม่งั้นขออนุญาตถามหน่อยเห็นในก็บอกว่าอันนี้คือน้อยใจหรือว่าแตกหักหรือว่า
เออพี่ว่าผสมนะผสมผสมนะฮะ
อืม
แต่ก็คงไม่แตกหักไปทีเดียวถ้าถ้าได้รับการเยียวยาที่ดีอ่า
อ๋อแสดงว่ายังมีการที่แบบว่า
แม้เราอยู่มาสี่ห้าสิบปี
อ่า
ตัดบวยก็ยังมีเยื่อบ้างนะนิดนึงอ่ะ
แสดงว่าในมุมของพี่ไก่มองว่าแม่ก้อยก็แค่อาจจะมีน้อยใจเล็กๆน้อย
ต้องมีบ้างอาจจะถ้าเบื่อเข้าใจแม่ก้อยหรือเข้าใจรู้ใจพี่ว่าไม่ยากหรอกผู้ใหญ่อ่ะ
อ๋อแสดงว่ามันก็ยังมีการวิธีอ่ะถ้ามองในมุมสายไก่เกลี่ยกันหรือว่ามีการประนีประนอมกัน
ใช่ ใช่พี่ก็ว่าอย่างนั้น
อืมอ่ะพี่ไก่ในฐานะที่เราเคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเราอยากจะ แนะนำแม่ก้อยยังไงบ้างว่ามันต้องยังไงเพราะว่าบางทีรู้สึกแบบ
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าพี่ก้อยขา
เออ
คนดูของเรายังอยู่แฟนเรายังอยู่ยังไม่ตายแฟนเราจะตายไปพร้อมเราค่ะเพราะนั้นเราอยู่อีกนานค่ะอยู่แค่เห็นว่าเราอยู่ได้เรายืนได้เราทำได้ด้วยงานของเราค่ะ
แต่ตอนนั้นพี่ไก่จะน้อยใจไหมคะเสียใจไหมครับเพราะด้วยความที่เราเป็นลูกหม้อเป็นคนที่แบบว่าสร้างช่องสามมาแต่ละชั้น
เสียใจเสียใจอยู่พักหนึ่งเสียใจอยู่พักหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ทำใจได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลาแต่เราเอาความสมัยใหม่กับความเก่าของเราไปบวกกันแล้วมันเกิดสิ่งตรงนี้ดีกว่าไหม นะ
อืม
มันก็จะดีกับสิ่งที่เกิดใหม่
ก็คือต้อง
ต้องสู้
พี่ไก่ถามจริงจะเป็นกาวใจให้ไหมครับผม
อะไรนะ
เป็นกาวใจให้ไหมหรือว่า
พี่ว่าเป็นอะไรก็ไม่ได้ต้องอยู่ที่ตัวพี่ก้อยเอง
เออเพราะพี่ก้อยแม่ก้อยเขาก็เป็นคนที่เด็ดขาดเออ
ใช่เขาเด็ดขาดแล้วก็เป็นรุ่นพี่เรา
เออ
เด็กไม่กล้าสอนผู้ใหญ่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเราค่ะ
เออโอเคขอบคุณครับพี่ไก่อินเสิร์ตกันครับผม
ขอบคุณครับ